สวัสดีค่ะลีอึนยองค่ะผลิตภัณฑ์ที่ฉันจะแนะนำในวันนี้คือผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพปากสำหรับเด็กค่ะสุขภาพของคุณหนูๆที่ผู้ปกครองต่างกังวลกันก็คือสุขภาพทางช่องปากค่ะ แปรงสีฟันและยาสีฟันที่มีแผนจะวางจำหน่ายค่ะแปรงสีฟันนั้นจะเป็นแปรงสีฟันสำหรับเด็กในช่วงอายุที่สามารถจับและแปรงฟันได้ด้วยตัวเองได้ แม่ๆส่วนใหญ่ก็จะใช้ผ้าก๊อซทำความสะอาดช่องปากกับน้ำสะอาดค่ะช่วงที่เด็กๆเปลี่ยนจากการทานนมแม่ มาทานอาหารสำหรับเด็กแล้วก็จะเกิดขึ้นพร้อมๆกับช่วงที่เด็กๆฟันงอกก็ให้คิดง่ายๆว่าตอนนี้แหละค่ะที่เป็นช่วงเวลาที่สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากสำหรับเด็กๆได้นั่นเองค่ะช่วงที่คุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดฟันให้จริงๆเรามีแปรงสีฟันแบบคอมแพคใช่ไหมคะอันนั้นหัวแปรงเล็กมากๆเลยล่ะค่ะคุณพ่อคุณแม่สามารถใช้แปรงคอมแพคนั้นแปรงให้เด็กๆได้ไม่มีปัญหาเลยค่ะแต่ผลิตภัณฑ์นี้เหมาะสำหรับเด็กๆที่มือยังไม่ค่อยมีแรงจับแปรงสำหรับเด็กๆที่แปรงฟันด้วยตัวเองได้แล้วแต่อาจจะถือหรือจับแปรงไม่ถนัดให้คิดว่านี่คือผลิตภัณฑ์ที่ผลิตออกมาให้เหมาะกับเด็กๆที่แปรงฟันได้ด้วยตัวเองค่ะ บางครั้งเวลาคุณเลือกแปรงสีฟันในท้องตลาดคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ค่อยคิดถึงเรื่องขนแปรงกันเท่าไหร่ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดของแปรงสีฟันก็คือขนแปรงค่ะส่วนของขนแปรงนี้ค่ะเพราะว่าถ้าเทียบแล้วเหงือกของเด็กอ่อนแอกว่าของผู้ใหญ่มากแล้วเด็กก็ไม่สามารถควบคุมน้ำหนักมือแบบผู้ใหญ่ได้ค่ะ พ่อแม่ส่วนใหญ่จึงไม่ค่อยรู้ว่าหัวแปรงและปลายแปรงอาจจะกระตุ้นเหงือกของลูกได้ค่ะดังนั้นเวลาส่งลูกเข้าโรงเรียนอนุบาลแล้วจะพบว่าแปรงของเด็กๆจะบานเร็วกว่าของผู้ใหญ่ค่ะเพราะว่าเด็กที่เพิ่งเรียนรู้การแปรงฟันจะไม่รู้วิธีการควบคุมน้ำหนักมือก็จะแปรงฟันหรือเหงือกแรงมากๆเลยล่ะค่ะเราจึงใช้ขนแปรงที่นุ่มมากเพื่อไม่ให้เกิดการกระตุ้นเหงือกหรือฟันแล้วถ้าดูขนแปรงตรงนี้นะคะ เวลาที่เราปักขนแปรงเราจะใช้ขนแปรงที่เรียวให้ปริมาณที่เยอะมากๆไม่กระตุ้นเหงือกแต่ว่าแปรงง่ายสะอาดและเร็วคงจะไม่มีใครที่ซื้อแปรงเด็กแล้วมานั่งนับจำนวนขนแปรงหรอกจริงไหมคะ แต่นี่ขนแปรงนุ่มและแน่น สามารถทำความสะอาดฟันได้อย่างสะอาดด้วยสัมผัสที่นุ่มและเกิดการกระตุ้นเหงือกน้อยที่สุดค่ะ นอกจากรูที่บรรจุขนแปรงจะเยอะแล้วนะคะ ในรูรูหนึ่งก็ยังบรรจุขนแปรงในจำนวนมากเช่นกันค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับแปรงสีฟันที่มีจำนวนขนแปรงที่แน่นในท้องตลาดแล้ว เราผลิตแปรงที่บรรจุขนแปรงจำนวนมากกว่าท้องตลาด 20-30% แล้วหัวแปรงเองสำหรับเด็กวัยดังกล่าวที่เริ่มแปรงฟันด้วยตัวเอง ส่วนใหญ่จะเริ่มตอนอายุ 4 ขวบค่ะ เราผลิตหัวแปรงที่เหมาะกับเด็กอายุตั้งแต่4 ขวบขึ้นไปค่ะ แล้วด้ามจับก็จะมีความอวบอ้วนมากกว่าแปรงสีฟันปกติของอะโทมี่ค่ะ ดังนั้นเวลาที่เด็กๆจับด้ามแปรงใช้นิ้วโป้งจับก็จะสามารถจับแปรงได้อย่างมั่นคงไม่แกว่งด้วยค่ะ เราผลิตมาในรูปแบบที่จับง่ายค่ะ คิดแบบนี้กันได้เลยค่ะ และเนื่องจากเป็นเซตสำหรับเด็กก็เลยมีลายน่ารักน่ารักอยู่ด้วย ดูสิคะ ส่วนด้ามแปรงเพราะว่าเป็นแปรงสำหรับเด็ก หลายๆคนน่าจะกังวลเรื่องนี้กันเยอะใช่ไหมคะ เราก็ทดสอบความปลอดภัยด้ามแปรงแล้วเช่นกันค่ะ ตอนที่ทดสอบที่ประเทศเกาหลี เราก็ทำการทดสอบความล้าของวัตถุ ด้วยการส่งแรงกระแทกซ้ำๆ เราทดสอบด้วยการตีมากกว่า 1 ล้านครั้งด้วยกัน ก็ไม่มีการหักหรือว่างอ และสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม แล้วพลาสติกและขนแปรงก็ผ่านการทดสอบว่าเป็นวัสดุที่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะ เราทดสอบแล้วว่าไม่มีสารพาทาเลตหรือสารอื่นๆออกมา ผลิตภัณฑ์นี้ก็ผ่านการทดสอบทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะเป็นแปรงสีฟันอะโทมี่ แน่นอนว่าตรงขนแปรงจึงประกอบด้วยผงทองคำ เป็นแปรงที่มีคุณสมบัติในการต้านแบคทีเรียด้วยค่ะ แล้วก็เป็นแปรงที่เด็กๆสามารถจับและใช้แปรงฟันได้ด้วยตัวเองนั่นเองค่ะ ซึ่งมันดีมากๆเลย ส่วนเรื่องสีของแปรงนั้น พวกเราก็ผลิตมาเป็นสีพาสเทลหลายๆสี ถ้าดูตรงข้างหน้านี้จะเห็นว่าเราผลิตออกมาเป็นสีพาสเทลค่ะ สีเหมือนกับเจลลี่เด้งดึงเลยใช่ไหมคะ ก็ให้เลือกตามความชอบของเด็กๆได้เลยค่ะ เหมือนอย่างแปรงสีฟันนี้ก็ได้ผ่าน FDA Medical Device ระดับหนึ่งจากสหรัฐอเมริกาค่ะ พูดได้เลยว่านี่เป็นสินค้าที่ทุกคนสามารถเชื่อใจและใช้ได้อย่างไว้วางใจเลยค่ะ เนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กแล้ว อาจจะสงสัยกันเยอะว่าจะต้องเปลี่ยนแปรงใหม่เมื่อไหร่ ถ้าเห็นว่าแปรงบานออกหรือว่ามีสภาพที่ไม่เหมือนเดิมแล้ว ก็จะสามารถเปลี่ยนได้เลยค่ะ แม้ว่าแปรงจะยังไม่บานก็ตาม แต่เมื่อใช้ครบ 2-3 เดือนแล้ว การเปลี่ยนด้ามใหม่ ก็จะทำให้เราสามารถใช้แปรงที่มีคุณสมบัติในการทำความสะอาดดูแลช่องปากได้เต็มที่ค่ะ ใช้มาตรฐานนี้ในการเปลี่ยนแปลงใหม่ได้เลยค่ะ และทางเราก็กำลังถ่ายทำวิธีการใช้แปรงที่ถูกต้องอยู่ค่ะ แม้ว่าทุกคนจะคิดว่าเราใช้แปรงสีฟันด้วยวิธีที่ถูกต้องกัน แต่หลายๆคนก็รู้จักวิธีการใช้แปรงแบบผิดๆกันอยู่เยอะเลยละค่ะ ลองไปดูวิดีโอในการใช้แปรงสีฟันที่ถูกต้องที่เราอัปโหลดลงใน Channel Atomy เช็คและตรวจสอบวิธีการแปรงฟันของเราใหม่ แล้วไปสอนลูกๆที่บ้านอย่างถูกต้อง รวมถึงผู้ใหญ่เองก็จะได้แปรงฟันอย่างถูกวิธีเช่นกันอะโทมี่เป็นบริษัทที่ขายแปรงสีฟันและยาสีฟันในปริมาณที่มากอยู่แล้ว คนก็เลย request แปรงสีฟันสำหรับเด็กมาเยอะมาก ถึงแม้ว่าแปรงสีฟันสำหรับเด็กจะเพิ่งวางจำหน่ายตอนนี้ แต่จริงๆ แล้วเราใช้เวลาค้นคว้าวิจัยถึง 4 ปีด้วยกันค่ะ 4 ปีกับการค้นคว้าวิจัยและทำการทดสอบ เหตุผลก็คือแม้แต่ของผู้ใหญ่เองเราก็เข้มงวดมาก แต่นี่เป็นเซตสำหรับเด็กเราจึงยิ่งต้องพิจารณาอย่างเข้มงวดขึ้นไปอีก แล้วก็เฟ้นหาผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด เราก็คอยหาว่ามีที่ดีกว่านี้ไหม ใช้เวลาตรงนี้ไปเยอะ ทุกคนสามารถตั้งตารอได้เลยค่ะ อาจจะสงสัยเรื่องราคากันใช่ไหมล่ะคะ อย่างแปรงสีฟันตรงนี้นั้น ในท้องตลาดมีบริษัทที่ขายแปรงสีฟันสำหรับเด็กในราคาที่สูงเยอะค่ะ แต่เพราะเราคืออะโทมี่เราจึงจำหน่ายในราคาต่อชิ้นเท่ากับแปรงของผู้ใหญ่เลยค่ะ ในราคา 35 บาท แม้ต้นทุนการผลิตจะสูงกว่าของผู้ใหญ่มาก แต่พวกเราจัดให้ในราคาที่เท่ากับแปรงของผู้ใหญ่เลยล่ะค่ะ ซื้อแล้วคุณจะรู้สึกได้ว่าสมกับเป็นอะโทมี่จริง ๆ ครั้งหน้าฉันจะพามาพร้อมกับสินค้าตัวใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ